เห็นไหมนะครับ อินเวอร์เตอร์ตัดเข้าการไฟฟ้า 44 โวลต์นะครับ ตอนนี้อินเวอร์เตอร์ตัดเข้าการไฟฟ้านะครับ ทีนี้ผมจะให้มันตัดเข้าอินเวอร์เตอร์คืนนะครับ ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ก็คือ 48 โวลต์นะครับ ตอนนี้มันตัดเข้าอินเวอร์เตอร์แล้วนะครับ ทำไมทำแบบนี้นะครับ ให้มีไฟทั้งสองแหล่งจ่ายก่อนนะครับ ผมรอให้อินเวอร์เตอร์ดับแล้วค่อยสับเข้าการไฟฟ้านะครับ ผมสังเกตได้ว่าไอเนี่ยมันจะกระพริบ สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดูการตั้งค่าทำงานนะครับของอินเวอร์เตอร์ Off Grid Hybrid Inverter นะครับ 5 กิโลวัตต์นะครับ ตัวนี้จะมี MPPT 60 แอมป์ในตัวนะครับ สังเกตก็จะมีหน้าจออยู่ 2 ฝั่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์ ฝั่งนี้ก็จะเป็น MPPT นะครับ ตัวนี้เป็น HYBRID นะครับ ก็จะมีรีเลย์สลับในตัวนะเดี๋ยวมาดูการทำงาน ฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้ก็ถ้ากดเมนูนะครับ เมนูผมก็เขียนเองนะเปิดปิด ตัวแรกนะครับ ต่ำตัด ตัวที่ 2 กลับมาทำงานนะครับ ตัวที่ 3 สูงตัด สูงตัดก็เอาไว้เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ตัวที่ 4 ก็จะเป็นโหลดนะครับ ตัวนี้ 5 กิโลผมตั้งไว้ที่ 4.5 กิโลนะครับ ตัวนี้ถ้าปรับโวลต์ 220 นะครับ ก็มาปรับตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเรากดลบนะครับ โวลต์ก็จะลดลงนะครับ กดบวกนะครับ โวลต์ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ หม้อแปลงเราพันมา 220 โวลต์นะครับ เราก็ตั้งค่าเป็นประมาณ 220 ก็พอแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นการตั้งต่ำตัดอินเวอร์เตอร์ดับนะครับ 55 ไอ้45 โวลต์นะครับ อินเวอร์เตอร์จะดับนะครับ 49 โวลต์ อินเวอร์เตอร์จะติดขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็โวลต์สูงตัดนะครับ ผมก็ตั้งไว้สูงสุดเลยนะครับ 120 โวลต์เลยนะครับ พอเราตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้อินเวอร์เตอร์ on ทำงานแล้วนะครับ ฝั่งนี้มันจะมีโหมดหนึ่งนะครับ มันจะมีโหมดหนึ่ง ซึ่งผมตั้งเป็นให้อินเวอร์เตอร์นะครับ สับเข้าการไฟฟ้า ก่อนที่เครื่องจะดับนะครับ ตัวนี้จะตัดเข้าการไฟฟ้าก่อนที่เครื่องจะดับ โหมดก็จะอยู่ที่โหมด batch lock นะครับ batch lock ก็คือ มันเป็นคำสั่งของช่องโหลดนะครับ ของโหลดของไอช่อง MPPT นะครับ ไอเนี้ยมันจะให้เราคูณนะครับ สมมุติเราอยากให้ไอรีเลย์นะครับ สลับเข้าการไฟฟ้า สัก 44 โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็นแบตเจลนะครับ ตัดเข้าสัก 44 มันต้องหาร 4 นะครับ มันก็จะเหลือ 11 โวลต์นะครับ เดี๋ยว ผมก็จะตั้งเป็น 11 โวลต์นะครับ พอเครื่องถึง 44 โวลต์ มันจะตัดเข้า การไฟฟ้านะครับ ทีนี้ถ้าเราจะให้มันกลับมาทำงานอีกครั้งก็คือช่องนี้นะครับ เดี๋ยว ช่องนี้นะครับแบต recover นะครับ เราจะให้มันกลับมาสัก 48 โวลต์นะครับ เราก็ 48 ลบหาร 4 นะครับ ก็เท่ากับ 12 โวลต์นะครับ เราก็จะตั้งไว้ 12 โวลต์ แบต recover ก็คือกลับมาคืนนะครับ 12 โวลต์ก็คือ 48 โวลต์นะครับ แบตเจลนะครับ ตัวนี้เป็นแบตเจล พอเราตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดออกเลยนะครับ ESC ส่วนตัวนี้นะครับ เราจะให้บายพาส 44 โวลต์นะครับ เราจะให้เครื่องดับนะครับ ก็คืออินเวอร์เตอร์ ไม่ปล่อยไฟก็ประมาณ 43.5 พอนะครับ แล้วก็ให้กลับมาทำงานสัก 47.5 นะครับ หรือ 47 โวลต์ก็ได้นะครับ ทีนี้จะทดสอบให้ดูนะครับ ทีนี้จะทดสอบให้ดูจริงๆนะครับ เห็นไหมนะครับ ที่เราตั้งไว้นะครับ อินเวอร์เตอร์ตัดเข้าการไฟฟ้า 44 โวลต์นะครับ ตอนนี้มันดึงจากอินเวอร์เตอร์อยู่นะครับ เห็นไหมนะครับ ตอนนี้อินเวอร์เตอร์ตัดเข้าการไฟฟ้านะครับ แต่ <coughs> เขาเรียกอะไร อ๋อไม่ใช่ ไอ้โหลดนะครับ ตัดเข้าการไฟฟ้าแล้วนะครับ แต่ยังเลี้ยงอินเวอร์เตอร์อยู่นะครับ อินเวอร์เตอร์ยังไม่ดับนะครับ เนี่ยอินเวอร์เตอร์ยัง on อยู่นะครับ แต่ไม่ดึงโหลดนะครับ ทีนี้ผมจะให้มันตัดเข้าอินเวอร์เตอร์คืนนะครับ ที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ก็คือ 48 โวลต์นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มันตัดเข้าอินเวอร์เตอร์แล้วนะครับ เห็นไหมนะครับ ทำไมทำแบบนี้นะครับ ก็เพื่อว่าให้มีไฟทั้งสองแหล่งจ่ายก่อนนะครับ ค่อยสลับนะครับ ถ้าเกิดผมรอให้อินเวอร์เตอร์ดับแล้วค่อยสับเข้าการไฟฟ้านะครับ อันเนี้ยผมสังเกตได้ว่าก็คือ ไอเนี้ยมันจะกระพริบเร็วครับ เขาเรียกไอเนี้ยมันจะกระพริบเขาเรียกอะไร โหลดมันจะกระพริบนะครับ เนี่ยเห็นไหม ถ้าโหลดทำงานมันจะขึ้น คูณ 37 นะครับ แล้วก็จะมีไฟ alarm นะครับ อันนี้ก็คือช่องโหลด ตัดแล้วนะครับ แต่ไม่มีผลกับการชาร์จนะครับ เราก็ยังชาร์จเข้าได้ปกตินะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ